สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูโฆษณานมเปรี้ยวตัวเต็มในจีนของน้องลิซ่า ที่ทำเอาหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่สาวเล็กสาวใหญ่ใจละลายใจละลายกันไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงวันนี้แอดขอแจ้งข่าวดีรับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมกันก่อนนะคะ และข่าวดีนั้นก็คือ น้องลิซ่าของพวกเรามีผู้ติดตามใน ไอ จี เกิน สามสิบแปด ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ และในทวิตวันนี้นะคะก็มีแฟนคลับหลายคนเลยที่เข้ามาโพสต์แสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่าของเราในเรื่องนี้ด้วย และแอดคิดว่าตอนนี้น้องน่าจะอยู่ลำดับที่ สิบ ต้นๆในเอเชียนะคะ ของผู้ติดตามใน ไอ จี ที่มากที่สุด แต่แอดไม่มั่นใจนะว่า สิบ เท่าไหร่ แต่คาดว่าเดือนหน้าน้องน่าจะมียอดผู้ติดตามทะลุ สี่สิบ ล้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน่าจะมีคนโดนตกอีกเยอะ หลังจากที่ทาง วาย จี ปล่อยเพลง Ice Cream ที่ทาง Blackpink ได้ featuring กับ Selena Gomez ยังไงแล้วแอดก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ ขอให้หนูปังหนูดังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ พูดได้คำเดียวว่าสุดยอดมากลูก เอาละค่ะ กลับมาที่โฆษณานมเปรี้ยวในจีนที่กำลังถูกพูดถึงในขณะนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเวอร์ชั่นที่สอง ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมา เวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นนมเปรี้ยวรสโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ แล้วเวอร์ชันนี้ก็คือเป็นรสพีช ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเสื้อผ้าหน้าผมยังเป๊ะเวอร์เช่นเดิมนะคะ น้องมาในลุคเดรสชมพูโชว์หลังเล็กน้อยโชว์มากไม่ได้นะคะ เพราะว่าหวงกับส้นสูงสีชมพูอวดเรียวขายาวๆ ซึ่งติดกับลุคผมยาวหน้าม้าสีดำ เป็นลุคที่ทำเอาหลายคน stun และบอกได้คำเดียวเลยว่าสวยหวานมากลูก และด้วยความที่ background รอบนี้เป็นสีชมพูนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้หลายคนใจละลายใจละลายกับความหวาน ความน่ารักแล้วก็ความลงตัวของโฆษณาตัวที่สองตัวนี้ค่ะ และในเรื่องของการพรีเซนต์สินค้านะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยล่ะค่ะ เพราะบอกได้เลยคำเดียวว่านี่มันระดับ professional ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง acting เลิศกินแล้วสวยกินแล้วอร่อยกินแล้วดูมีความสุข และที่สำคัญท่าโพสแต่ละท่าของน้องลิซ่าก็สวยมาก งานนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าแบรนด์มีหวังขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และสุดท้ายแล้วนะคะ แอดก็ต้องขอกราบงานแม่จีนจริงๆนะคะ ที่ช่วยเนรมิตลุคนี้ให้กับลูกสาวได้สวยมากขนาดนี้ เป็นลุคที่เราแทบจะไม่ค่อยเห็นจากทาง วาย จี แน่นอนนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ต้องรอลุ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ เพราะเห็น วาย จี บอกว่าเพลง Ice Cream ที่สี่สาวจะออกมา จะเป็นแนวน่ารักน่ารักสดใสนะคะ ซึ่งสไตล์เพลงน่าจะแตกต่างจากเพลงก่อนหน้ามากๆเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้แอดก็บอกได้คำเดียวเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ อยากเห็นน้องลิซ่าในลุคน่ารักสดใสพร้อมกับสามสาวที่เหลือด้วยค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันสักนิดสักหน่อย และหากใครยังไม่กดติดตามช่องนี้ก็สามารถกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องลิซ่าและสาวๆ Blackpink ทุกคนด้วยนะคะ
让我轻有独钟。花果轻乳，喝得到清甜的白桃果粒，闻得到淡淡的樱花花香。重要的是轻脂肪、轻发酵、轻酸甜，让我一口爱上轻盈。